ขอให้เลขแม่ฮันนี่งวดนี้ ดังไกล คือของใบนี้เด้อแม่เด้อ เดี๋ยวไปลุ้นรับโชคนำกันครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนา ไปลุ้นนำกันครับ งวดวันที่หนึ่งมิถุนาหกหกครับ หมายเลขสามครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ แม่ฮันนี่ครับผมบ่าวหนองเมื่อนี้บ่าวหนองจะมาขอโชคกับแม่งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกหกผู้ใดเขามาเบิ่งคลิปบ่าวหนองผู้ใดกดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นได้รับโชคไปนำกันสุผู้สุคนนะแม่ให้มีเงินใส่บ่ขาดมือเฮ็ดอิหยังให้เจริญรุ่งเรืองผู้ใดนับถือแม่ผู้ใดเคารพแม่ก็ให้ได้รับโชคไปนำกันคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาขอให้แม่ดลบันดาลโชคลาภให้ลูกหลานสุผู้สุคน ให้ทุกคนได้มีกินมีใช้บ่ขาดมือเฮ็ดหยังก็ให้ประสบความสำเร็จเด้อแม่เด้อสาธุสาธุสาธุ เลขธูปนี่ ที่บ่าวหนองจุดขอแม่งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกหกขอให้มาได้สามโตตรง รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกหก อย่าให้ถือเลขอันเด้อแม่เด้อให้แม่เขาได้ใจเต็ม ผู้ใดซื้อ ก็ให้ได้รับโชคไปนำกัน สามโตตรงๆนะแม่สามโตตรงๆสาธุสาธุสาธุสามโตตรงๆนะแม่เด้อสามโตตรงๆงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกหกครับผม รับโชคไปนำกันครับ รับโชคไปนำกันครับสามตัวตรงๆงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกหกครับผมตรงๆตรงๆเดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับ สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้บ่าวหน่องอยู่ศาลแม่ฮันนี่ครับมื้อนี้บ่าวหน่องจะมาขอโชคกับแม่งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกหก ผู้ใดเข้ามาเบิ่งช่องบ่าวหน่องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวหน่องนั้นนะครับเด้อเป็นขวัญกำลังใจ แล้วก็มาลุ้นนำกันครับว่ามื้อนี้ เลขธูปสิเป็นตัวใด เลขปิงปองสิเป็นตัวใดเลขปิงปองบ่าวหน่องสิจับ สองลูกครับ อาจจะตรงเลขบนหรือจะตรงกับเลขล่าง จะได้กับมาลุ้นนำกันครับ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงของแต่ละคนนะครับเนาะ งวดนี้เฮามารับโชคกันนำกันคือเก่าครับสามตัวตรงๆสองตัวตรงๆงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกหก เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ บ่าวหน่องจะจับลูกปิงปองนะครับสองลูก บ่าวหน่องจะจับลูกปิงปองสองลูกครับเดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับว่ามือนี้เลขปิงปองสิเป็นตัวใดงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกหกครับผมเบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะเดี๋ยวเบิ่งจับลูกปิงปองแล้ว เดี๋ยวจังไปลุ้นเลขธูปนำกันครับว่ามือนี้เลขธูปจะเป็นตัวใดเดี๋ยวมาจับลูกปิงปองก่อนนะครับเนาะ ไปรับโชคนำกันครับ แม่ บ่าวหน่องสิจับลูกปิงปอง สองลูกเด้อแม่ ขอเป็นเลขลางเด้อแม่เด้อตรงๆเลยเด้อแม่เด้อขอเป็นเลขลางตรงๆเลยเด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ให้รับโชคไปนำกันสาธุสาธุสาธุ ลูกแรกครับ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกหกครับ หมายเลขสามครับ หมายเลขสาม หมายเลขสามนะแม่เด้อหมายเลขสาม หมายเลขสามครับ ได้ไปเบิ่งลูกที่สองครับ เอาตรงๆนะแม่เด้อให้ลูกหลานปลดหนี้ปลดสินนะแม่ ลูกที่สองขอให้ออกมาเลขลางตรงๆนะแม่เด้อ หมายเลขเก้าครับ สามเก้า สามเก้าครับ สามเก้า เลขปิงปองครับสามเก้า เลขปิงปองสามเก้าเด้อแม่ เดี๋ยวไปลุ้นเลขธูปนำกันครับว่ามื้อนี้เลขธูปสิเป็นตัวใดงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกหกครับผมสามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสามตัวตรงครับ เดี๋ยวไปรับโชคนำกันครับผม แล้วไปเบิ่งเลขธูปตัวแรกครับที่บ่าวหน่องจุดขอแม่ฮันนี่งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกหกครับผม เลขธูปตัวแรกครับผม เลขธูปตัวแรกหมายเลขเก้าครับ ตัวทูเลขธูปตัวแรกหมายเลขเก้าครับผมโอ้ชัดเจนเลยครับ ชัดเจนเลยครับเบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำช่องบ่าวหน่องเป็นเพียงแนวทางนะครับส่วนตัวเลข ก็จะมาลุ้นกันครับว่ามือนี้งวดนี้ ตัวเลขสีเขาตามที่ตั้งใจไว้บอ ตัวเลขครับตัวแรกหมายเลขเก้าครับผม สาธุสาธุอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวหน่องนะนะครับเด้อ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจเนาะครับเนาะบ่าวหน่องก็บ่ได้ขอหยังหลายแค่อยากให้ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ให้แค่นี้บ่าวหน่องก็ดีใจแล้วครับแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์นำแน่ผู้ใดได้เลขตัวใดก็เข้ามาคอมเมนต์บอกกันนะครับเนาะเลขธูปตัวแรกหมายเลขเก้าครับผมสาธุสาธุเดี๋ยวมาเล่ารุ่นเลขธูปตัวที่สองตัวที่สาม ไปนำกันครับคิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนา บุญบารมีแม่ฮันนี่มอบโชคให้ลูกหลานสาธุสาธุไปลุ้นตัวที่สองกันครับ ไปเบิ่งเลขธูปตัวที่สองครับผม เลขธูปตัวที่สอง โอ้โห ขนลุกเลยครับ หมายเลขสามครับผม เก้าสาม เก้าสามครับผม เลขปิงปองสามเก้า เลขปิงปองสามเก้า เลขธูปสองตัวเก้าสาม เก้าสาม เลขธูปตัวที่สามอย่าบอกว่าเป็นเลขเจ็ดได้ไหม อย่าบอกว่าเป็นเลขเจ็ดเลขบ่าวหน่องไดบ่าวหน่องซื้อไว้ เก้าเจ็ดสามได้ไหมบ่าวหน่องซื้อไว้เก้าเจ็ดสาม ถ้าเลขธูปออกมา ตัวที่สามหมายเลขเจ็ดนี่แสดงว่าแม่แล้วล่ะ แม่ให้ พร้อมกันแล้วล่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนาหกหกครับผม สิเป็นตัวใดกะสร้างออกมานี่ บ่าวหน่องที่จัดไว้ครับผม สามเก้าเก้าสามเก้าสามกับเลขที่บ้านบ่าวหน่องครับผม เลขที่บ้านบ่าวหน่องที่บ่าวหน่อง ฝันเห็นว่า มีรถมาจอดอยู่หน้าบ้านเลขทะเบียนเจ็ดสามนะครับแล้วก็บ่าวหน่องก็ซื้อไว้เก้าเจ็ดสาม นี่แหละที่มาของเก้าเจ็ดสามครับผมก็คือเลขฝันบ่าวหน่อง เก้าสามก็คือเลขทะเบียนบ้านบ่าวหน่องนะครับเนาะสาธุสาธุเดี๋ยวมารอลุ้น บ่าวหน่องก็ใจสั่นๆนี่ได้ขนลุกเลยมื้อนี้ขนลุกครับหูซึกขนลุก นั่งอยู่ผู้เดียวนี่นั่งอยู่ผู้เดียวนี่ขนลุกแน่เลย อ่าเดี๋ยวมารอลุ้นเลขธูปตัวที่สามไปนำกันครับสาธุสาธุบุญบารมีแม่ฮันนี่มอบโชคให้ลูกหลานเด้อ สาธุสาธุ ไปเบิ่งเลขธูปตัวที่สามครับผม ลุ้นเลขธูปตัวที่สามครับ อ่า ครับดูให้จบ ดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคนะครับดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชค สาธุสาธุแม่ให้ตัวใด ก็เอาตัวนั้น แต่ว่าเลขที่มันแปลกใจก็คือ เลขปิงปองครับ เลขปิงปองกับเลขธูปครับ สามสองตัวข้างบนตรงกันครับผม เลขปิงปอง สามเก้า เลขปิงปองสามเก้าเลขธูปเก้าสามเดี๋ยวมาลุ้นตัวที่สองครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวหน่องนะครับ เบิ่งช่องบ่าวหน่องเป็นเพียงแนวทางนะครับแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับเนาะแนวทางในการเสี่ยงโชคเพราะว่าตัวเลขที่บ่าวหน่องมาจุดธูปนี่คือเป็นตัวเลขศักดิ์สิทธิ์ครับ เป็นตัวเลข ของของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้าผู้ใด บ่มักก็ให้ผ่านแต่ว่าบ่ต้องลบหลู่นะครับ ผ่านได้แต่อย่าลบหลู่ นะครับผ่านได้แต่อย่าลบหลู่ อ่าเริ่มชัดเจนมาแล้วครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวหน่องนั้นนะครับเด้อเป็นกำลังใจให้บ่าวหน่องน้ำแน่ ผู้ชายตัวน้อยๆดำดำ ดำขี้หลี <laughs> นะเลขธูปตัวที่สองโอตัวที่สามหมายเลขสองครับผมหมายเลขสอง เก้าสามสองครับเก้าสามสอง เลขปิงปองสามเก้า เลขธูปเก้าสามสองสาธุสาธุสาธุขอให้แม่ฮันนี่มอบโชคให้ลูกหลานสุผู้สุคนนะแม่เด้อผู้ใดฮักเคารพแม่ก็ให้ได้รับโชคไปนำกันคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาเก้าสามสองเลขปิงปอง สามเก้าสาธุสาธุสาธุ มาเบิ่งเอาเด้อ เอฟ ซี เอ้ยมาเบิ่งเอาเด้อ เอฟ ซี คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาครับผมงวดวันที่หนึ่งมิถุนาหกหกครับผม สาธุสาธุขอให้แม่ฮันนี่ มอบโชคให้ลูกหลาน คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาเด้อแม่เด้อก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับผม สวัสดีครับ